ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโพธิ์นะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนี่ย มีงานสัปดาห์วันภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยแห่งชาติค่ะ ภายในงานก็จะมีนิทรรศการที่จัดแสดงให้ความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยมากมายเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โซนนวดอัตลักษณ์ของแต่ละภาคค่ะ มีสาธิตนวดอัตลักษณ์ทั้งหมด สี่ ภาค เสวนาวิชาการ อาหารถิ่นกินเป็นไม่ป่วย ร้านค้าสมุนไพรเพื่อสุขภาพ แล้วมาพบกันนะคะ